ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิตัวตนเราเป็นยังไงนะครับ ครอบครัวแฟนบริวารนะครับ ลูกหลานนะ คู่ครองนะครับความเป็นอยู่นะครับ ความสบายอกสบายใจไหมนะครับ มีสิ่งที่ต้องกังวลเรื่องอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ปรารถนาล่ะเป็นยังไง ได้ไหม อยากได้อะไร ความปรารถนาของเรามีโอกาสไหม การเงินราบรื่นไหมนะครับ มีคนช่วยไหม การเงินนะครับ เอาล่ะ การก่อร่างสร้างตัว บรรยากาศที่บ้านที่ทำงาน วงศาคณาญาติหลักทรัพย์ เป็นไงนะครับ หน้าที่การงานเป็นไงบ้าง ดีไหมนะครับ คนช่วยเหลือล่ะ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนล่ะนะครับ มีคนช่วยเหลือไหมนะครับ เอาล่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับนะ สิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเราคืออะไรนะ โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คอยช่วยเหลือคุณนะครับ เทพเจ้าองค์ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับ ก็เสริมดวงเรานะครับนะอ่ะนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับนะ ก็ระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวบริวารของคุณนะครับ ไปสัมพันธ์มฤตยูนะครับ ช่วงนี้คุณจะมีความคิดแปลกๆนะครับ ความคิดไม่เหมือนคนอื่นนะ แล้วก็จะทำอะไรเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะออกไปในแนวจินตนาการค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความระมัดระแวง คู่ครองแฟน ลูกเต้าบริวารนะครับ ช่วงนี้คุณจะระมัดระวังระแวงมากพอสมควรนะ พยายามปล่อยวางนะนะครับ อย่าไปคิดอะไรที่มันไม่ดีนะครับนะ ด้วยความที่บริวารสัมพันธ์มฤตยูเนี่ย มันจะทำให้คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหงุดหงิดได้ง่ายนะครับ อารมณ์เสียได้ง่ายนะ ก็ต้องปล่อยวางนะครับนะ เรารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ คุมเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกแล้วคุณจะมีเกณฑ์ที่จะหัวร้อนง่ายนะครับนะ ดูจากไพ่นะเขาห้ามอ่ะแปลว่าหยุดมือเนี่ยเห็นไหมมือแปลว่าหยุดจะคิดทำอะไรยังไงเนี่ยขอให้หยุดไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่มันไม่มั่นใจหรือสิ่งที่จะทำให้ตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนภายหลังเนี่ยให้หยุดไว้ก่อนนะครับนะนะครับ วิถีชีวิตเป็นยังไงสุขสบายดีไหมได้หกแปด เนาะได้หกแปด นะครับดาวศุกร์เป็นอุตสาหะก็ไม่ได้สบายมากนะครับก็ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับนะก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับแต่ว่าเอาละ ดาวแปดเนี่ยเป็นมูละนะครับก็เท่าว่าอุตสาหะกับมูละอยู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นกลางๆนะครับนะก็จะทำอะไรยังไงมันก็จะมีอิสระนะครับทำได้เต็มที่อยู่นะแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกันนิดนึงนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวสุนทรียภาพ นะครับเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของการตามใจตัวเองนะครับอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะครับจะกินจะใช้จะอะไรยังไงเนี่ยให้ระมัดระวังหน่อยในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับมันก็จะไม่ค่อยจะนะครับราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของการเงินการทองหน่อยหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณใช้จ่ายจนเกินตัวเดี๋ยวมันอาจจะทำให้วิถีชีวิตของคุณเนี่ยนะครับความสุขความสงบคุณจะลำบากนะครับสิ่งที่คุณอยากได้ นะครับสิ่งที่คุณปรารถนามีเกณฑ์ได้นะครับมีเกณฑ์ได้นะ นะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นเดชแปลอำนาจบารมีของคุณเลยนะ นะครับผู้ที่เกิดวันอังคารดาวที่เป็นมนตรีนะครับแล้วยิ่งได้คู่ธาตุอย่างนี้ด้วยคุณได้ในสิ่งที่คุณหวัง คุณคิดหวังอะไรคุณปรารถนาสิ่งใด นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขอให้คุณตั้งใจเต็มที่นะครับในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วคุณจะสำเร็จนะครับก็โอกาสสำเร็จถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วได้ยิ่งได้คู่ธาตุภัยอย่างนี้ด้วยนะครับขอให้ตั้งใจนะครับขอให้ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองคิดหวังหรือสิ่งที่ตัวเองปรารถนามีโอกาสที่จะได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเรื่องของการเงิน นะครับได้อุตสาหะนะครับก็มีความเพียรพยายามนิดนึง นะครับบางทีเงินทองเนี่ยมันจะหมดไปหรือมันจะหมดไปกับการจับจ่ายนะครับใช้สอย นะที่มันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอาจจะเกินตัวนิดนึงนะครับให้ระมัดระวังนะครับดาวศุกร์อย่างที่ผมบอกไปนะครับวันนี้เป็นอุตสาหะ นะครับของชาวคนผู้ที่เกิดวัน อังคารน่ะอุตสาหะแปลว่าเหนื่อยนะครับแล้วเป็นดาวพระศุกร์อันเดียวด้วยให้ผล สามถึงห้า เท่าเลย นะครับก็ให้ให้คุมเรื่องของการเงินการทองหน่อยนะครับนะถ้าเป็นลักษณะของการหาก็ให้มีความขยันหน่อยขยันในการหาหน่อยในลักษณะของเอ่อเกี่ยวเรื่องของศิลปะเกี่ยวเรื่องของจินตนาการเกี่ยวเรื่องของความสวยงามเนี่ยนะครับใส่ใจมากเป็นพิเศษนิดนึงนะครับแล้วคุณจะนะครับสำเร็จนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเนี่ยขอให้ใส่ใจนะครับเกี่ยวเรื่องของความสวยงามอะไรประมาณนี้หรือความใส่ใจอะไรประมาณนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินได้ทองเยอะแต่ที่สำคัญหาได้ก็ไม่เท่าเก็บได้นะยังไงให้เรามาระวังไว้ นิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับเรื่องของที่บ้านเป็นไงนะครับญาติวงศาคณาญาติอันนี้ได้คู่มิตรเลย นะครับได้คู่มิตรเลยนะคู่มิตรนะครับให้ผล เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าโอเค นะถึงตัวเราเนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นช่วงที่ครอบครัววงศาคณาญาติช่วยเหลือกันนะครับในลักษณะของการก่อร่างสร้างตัวจะมีในเรื่องของความสามัคคีนะครับที่ เกิดขึ้นนะครับกับ ผู้ที่เกิดวันอังคาร นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะก็คือมีความใส่ใจกันอะไรกันเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ไม่ว่าจะอยากได้อะไรก็แล้วแต่เนาะก็ถือว่าโอเคแหละนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์ดีนะครับถือว่าสมบูรณ์ดีอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะ นะครับเรื่องของการงานนะครับความเพียรพยายามเรื่องของการงานเนี่ย นะครับได้สี่สามนะโอเคอันนี้โอเคอยู่แล้วนะครับดาวอายุ นะครับดาวสี่เนี่ยเป็นดาวอายุของเราอยู่แล้วดาวสามเป็นตัวเรานะครับก็จะเป็นช่วงนะครับที่ตัวเราเองเนี่ย นะครับค่อนข้างนะครับที่จะมีวาทศิลป์ นะครับในการพูดในการเจรจา นะแล้วก็เรื่องของการงานจะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของคำพูดเนี่ยนะคุณจะเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยนะครับคุณก็พยายามเน้น นะครับในลักษณะของการสร้างศรัทธานะครับพูดให้เขาเชื่อ นะก็จะโดดเด่นนะครับเพราะอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียอะไร นะครับไม่ได้สัมพันธ์การกีนี่ถือว่าโอเคแล้วถือว่าดี นะครับแต่ว่าต้องกล้านิดนึงนะครับกล้าในการแลกเปลี่ยนนำเสนอสิ่งที่เราคิดนะครับอยู่ในที่ประชุมแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพนะครับว่าคุณมีไอเดียจินตนาการไงมีปรารถนาอะไรจะทำอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับและพลังแฝงเนี่ยเป็นเสาเนี่ยนะเป็นเรื่องของความละเอียดนะครับความละเอียดการวางแผนที่ดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะแล้วก็เป็นเดชของผู้ที่เกิดวัน นะครับอังคารด้วยยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับผมมองว่าเรื่องของการงานเนี่ยคุณมีอำนาจนะครับการตัดสินใจนะครับได้ทุกเรื่องเลยนะอันนี้ก็ถือถือว่าดีสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหบอกได้เลยว่านะครับคุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เมตตาคุณได้เลยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นมนตรี นะแล้วมนตรีสองดวงอย่างนี้ด้วยมนตรีมนตรีเนี่ย นะครับบอกได้เลยนะครับว่าคุณเองเนี่ยได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา นะครับในสิ่งที่คุณหวังด้วยเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ดีมากเลยนะครับโยงกัน เห็นไหม บารมีอำนาจสิ่งที่อยากได้เนี่ยได้รับคนที่คอยช่วยเหลือ นี่เขาช่วยเหลือคุณเต็มที่เลย นะครับมนตรีเนี่ยนะครับมนตรีมนตรีมนตรีถึงสามดวงเนี่ยดาวอังคารนะคุณมีศักยภาพอะไรคุณเก่งด้านไหนคุณสามารถนำเสนอโครงการโปรเจกต์หรืออะไรยังไงของคุณได้เลยคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จก็นะครับยินดีด้วยนะแล้วคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารเจ้าของบริษัทหัวหน้างานสีสูงสูงคอยช่วยเหลือคุณนะก็ถือว่าสัปดาห์นี้ดีมากสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออีโก้คุณอย่างเดียว อีโก้หนึ่งเลยนะอีโก้สองอย่าเป็นคนที่ไม่เห็นหัวผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็คุณนะครับระมัดระวังในเรื่องของความกตัญญูให้ดี ใครช่วยเหลือคุณเนี่ยนะครับคุณเจอหน้าเจออะไรอย่างน้อยยกมือไหว้สวัสดีทักทายปราศัยไม่ใช่ว่าเดินทำเป็นมองไม่เห็น เนี่ยอันนี้คือต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับเรื่องของมารยาทเรื่องของเกียรติเรื่องของอะไรประมาณนี้ต้องมีให้กันนะนะครับคุณต้องให้ความสำคัญ นะครับกับความกตัญญูให้ความสำคัญหรือให้เกียรติคนที่มีบุญคุณกับคุณนะครับไม่ว่าจะอะไรก็สุดแท้แต่จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จได้อย่างยืนยาวนานเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่มี ทัศนคตินะครับในลักษณะที่มันค่อนข้างที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่กตัญญูขึ้นมานี่มันจะจบงานงานอื่นมันจะไม่ได้เลยนะมันจะพังเลยนะนะครับพยายามให้เกียรตินะครับนะครับ ให้เกียรติแสงสว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยพร้อมที่จะทำให้คุณเจริญได้แต่ก็สามารถทำให้คุณดับได้เหมือนกันถ้าเกิดคุณไม่นะครับมีความกตัญญูนะครับนะอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุณคือใคร นะครับนะเทพสงครามองค์พ่อพระศิวะนะครับพระนเรศวรพระเจ้าตากสินเทพเจ้ากวนอูพระคันธกุมารนะครับสวดบูชานะครับก็จะส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมขอบคุณผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆตลอดสัปดาห์นี้นะครับ